สวัสดีค่ะทุกคนอีฟนะคะ วันนี้นะคะอีฟก็จะมาพูดถึงสิ่งที่สาวๆหลายคนกังวลใจนะคะ นั่นก็คือการที่มีผิวหมองคล้ำนะคะ ตื่นมาแล้วหน้าตาไม่สดชื่นไม่สดใสนะจริงๆแล้วเนี่ยมีคนถามอีฟมาเยอะมากเลยนะว่าทำยังไงผิวหน้าถึงจะดูกระจ่างใสนะคะแล้วทำยังไงแต่งหน้าแล้วทำให้หน้าไม่ drop ไม่หมอง แล้วก็แบบผิวมันรู้สึกว่าผิวแห้งมากเลยแต่งหน้าไม่ติดนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยพอถามไปปุ๊บก็บอกว่าก็ทาครีมบำรุงอะไรปกตินะ ใช่ค่ะเราทาครีมบำรุงปกตินะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยผิวของเรานะคะ มันก็ต้องการการกระตุ้นอะเหมือนเราต้องบูสต์ผิวให้มันสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ จะแนะนำให้ Mask หน้าเป็นประจำนะคะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยสัก สองถึงสาม ครั้งอีฟก็มี Mask หน้าตัวหนึ่งนะ วันนี้จะมาพูดให้ฟังนะคะว่ามันเป็นยังไงและมันช่วยให้ผิวกระจ่างใสยังไงได้บ้างค่ะ Mask ที่จะพูดถึงนะคะก็คือตัวนี้เต้ เป็น Merci นะคะ Merci Skincare Merci Sleeping Mask ทู ตัวนี้นะคะจะเป็น Bright and White Innovation for All Skin Type ก็คือ Mask หน้าตัวนี้ของ Merci นะเขาก็จะนั่นแหละอย่างชื่อเขาเลยนะ จะช่วยทำให้ผิวนะคะขาวกระจ่างใสขึ้นนะ แล้วก็ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้แล้วมันแบบกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะ ก็อีฟลองใช้มาสองอาทิตย์แล้วอะค่ะ ก็คือใช้อาทิตย์หนึ่ง สองถึงสาม ครั้งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะคะว่า Mask ตัวนี้เนี่ยเขามีความพิเศษยังไงบ้างค่ะ คือ Mask ตัวนี้นะคะเขาสามารถสัมผัสผลลัพธ์ได้ใน หก ชั่วโมงเลยนะ ก็คือเราทาข้ามคืนเอาไว้เนี่ยตื่นเช้ามานะคะ เห็นผลทันทีเลยว่าหน้าของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้น เพราะว่าเขามีสารสกัดจากราสเบอร์รี่ที่นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นทำให้ผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวขาวเนียนมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีสารสกัดจากดอกดาฟโฟดิลนะคะ ที่นำเข้าจากฝรั่งเศสตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ แล้วก็ยังผสมสารสกัดจากว่านหางจระเข้นะคะ ก็จะช่วยบำรุงผิวที่ถูกทำลายจากแสงแดดมลภาวะ ให้กลับมาสดใสมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็ว่านหางจระเข้เนี่ยก็จะช่วยลดพวกการอักเสบแล้วก็ลดการแพ้อาการระคายเคืองได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากถั่วเหลืองนะคะ ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำทำให้สีผิวเนี่ยก็กลับมาเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมีคอลลาเจนที่มีอนุภาคเล็กที่สกัดจากปลาทะเลน้ำลึกนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ผลดีเท่าการฉีดหรือว่าการรับประทานเลยนะคะ ก็คอลลาเจนเนาะอย่างที่เราทราบกันก็จะทำให้ผิวของเราเรียบเนียนแล้วก็ ดูกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนั้นนะก็ยังมีกรดอะมิโนที่ได้จากน้ำมันรำข้าวทำให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยซ่อมแซมผิวที่ถูกทำลายจากมลภาวะต่างๆนะคะ ให้กลับมามีสภาพที่ดีขึ้นเนาะแล้วก็มีสารสกัดจากพืชแบร์เบอรี่นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยนำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะไปยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะ ที่ไปกระตุ้นการสร้างเม็ดสีเมลานินเนาะก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวของเรานะคะขาวเนียน แล้วก็ดูเปล่งประกายลดเลือนจุดด่างดำนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีวิตามิน อี แล้วก็วิตามิน ซี สองตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเป็นอาหารของผิวนะคะทำให้ผิวเนียนนุ่มแล้วก็ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นโอเคค่ะ เดี๋ยวอีฟก็จะใช้ให้ดูนะคะ ว่าก่อนนอนเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ แล้วก็หลังจากใช้แล้วเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเข้านอนนะนี่ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มห้านาทีไหมสี่ทุ่มหกนาทีแล้ว อาบน้ำล้างหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้ทาอะไรใดๆ แต่ตรงนี้มีสิวขึ้นเม็ดนึงแล้วไปบีบมันมันก็เลยอักเสบ <laughs> วันนี้นะคะคืนนี้จะทาอันนี้เลยเป็น Merci Sleeping Mask นะคะ ก็วิธีทาอันนี้สามารถทาได้เหมือนครีมบำรุงทั่วๆไปเลย เขาบอกว่าให้ทาหนาๆได้ แต่ว่า เราเป็นคนหน้ามันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องทาหนามาก ส่วนตรงที่เราเป็นสิวนะคะ เราก็จะเว้นเอาไว้ เพราะว่าเราทายาสิวเอาไว้ Sleeping Mask เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราทาแล้วเราก็นอนไปได้เลยไง ไม่ต้องมาสนใจใยดีว่าเดี๋ยวอีกสิบห้านาทีฉันจะต้องตื่นไปล้างอะไรเงี้ย เนื้อครีมเขาหอมดีนะ กลิ่นเหมือนแอปเปิ้ล แล้วก็เนื้อครีมเขาซึมเร็วมากเลยนะคะ เนี่ยทาแล้ว ฝั่งเนี้ยเริ่มซึมแล้ว นี่นะคะก็ทาเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะไปนอนแล้วนะคะ จริงๆไม่สักพักหรอกก็นั่นแหละนะ นอนดึกเหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมามาดูผลกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง โอเค ขอตัวไปนอนก่อนนะ บ๊ายบาย ฮัลโหล ตอนนี้ตื่นแล้วนะคะ หน้ายังไม่ได้ล้างเลย ให้ดูก่อนว่าเป็นแบบนี้นะ ตื่นมาหน้าก็ ไม่ได้มันนะคะ ก็คือเป็นอย่างนี้ปกติอยู่แล้ว ไม่ได้มันเพิ่มกว่าเดิมเลย เนาะ ก็ครีมก็ซึมไปหมดแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวขอไปล้างหน้าก่อนนะ แล้วเดี๋ยวให้ดูผลจริงๆของมัน โอเค นี่ล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ซับหน้าก่อน เรียบร้อยนะคะ จะเห็นเลยว่าหน้ามันดูไบรท์ขึ้นนะ ยกเว้นใต้ตาที่ยัง โหดร้ายเหมือนเดิมนะคะ ให้ดูผิวใกล้ๆ ผิวมัน นุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าผิวมันแน่นๆขึ้น แบบหน้ามันขาวขึ้นเลยอะพอตื่นมา ก็อันนี้รอยสิวก็ยัง ยังอยู่นะคะ เลยกลายเป็นแบบเหมือนจุดเด่นบนใบหน้าไปเลย เพราะหน้ามันหน้ามันไบรท์ขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็ผิวดูเรียบเนียนละเอียดขึ้นเนาะ รูขุมขนอะไรอย่างนี้ก็แบบ ไม่ได้เบิกบานมากเหมือนตอนก่อนนอนนะคะ โอเค ไปอาบน้ำแล้วตอนนี้ เจ็ดโมงยี่สิบกว่าแหละ แล้วก็เท่าที่ใช้ Mask หน้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Mask ชีตพวกแบบสูตรที่ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ หรือว่าจะเป็น sleeping mask อื่นๆเนี่ย เรื่องความขาวนะ เราว่าตัวเนี้ยเห็นผลเร็วมาก แค่คืนเดียวตื่นมาเห็นเลยว่าพวกรอยแดงข้างจมูกนะคะ หรือว่าเอ่อรอยรอยสิวอะไรพวกนี้คือเห็นได้เลยว่าผิวมันไบรท์ขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมีสารอันตรายนะ ก็คือเขาไม่มีสารประหลอดไม่มีสเตียรอยด์แล้วก็ไม่มีไฮโดรควินินนะคะ ก็สามารถมั่นใจได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าตัวนี้เนี่ยปลอดภัยนะคะ แล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ ส่วนคนที่แพ้น้ำหอมอาจจะต้องลอง test ดูก่อนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีกลิ่นน้ำหอมเหมือนกันนะคะ ก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เขามีอย.แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ว่าใช้แล้วจะเกิดอันตรายเนาะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้าน Watsons นะคะ หรือว่า ที่ Eveandboy ก็มีเหมือนกันนะ เราเคยเห็นอยู่นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ ก็จะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ว่าสามารถเข้าไปดูรายละเอียดผลิตภัณฑ์ หรือว่าจะเข้าไปสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดผลิตภัณฑ์ต่างๆ อะไรยังไงได้ที่ไหนบ้างอย่างตรงนี้เลยนะคะ ก็วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามชมด้วยนะคะ สาวๆก็อย่าลืมบำรุงผิวอย่างสม่ำเสมอนะคะ นอกจากเราจะต้องทาครีมบำรุงแล้วนะคะ การ Mask หน้าก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ก็วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ